กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ไปค่ะ อุ้ยเราก็เจอตัวเออนะพอประมาณ ก็ใหญ่อยู่นะ เราจะไปทางหางมันนะกลัวมันล้อม โอ้โห มันเบียดกับตัวนี้ชิดเชียว โอ้ย มันหนีว่ะ นี่เราก็จะไปตามตัวนั้นต่อ อือหือ มันหลบหัว ช่องแคบเลยจะมากลับไปกลับมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวก็ตายอยู่ตรงนี้หรอก อุ้ยตัวนี้ตาย ต้องไม่ตื่นเต้น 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 โอ้ยมีตัวไล่กินหมดเลย กลับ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  หมดหมดหมด อุ้ยตัวนี้ตายต่อ อุ้ยตัวนี้เข้ามาขวาง แบ่งบ้าง โอ้แต่ละตัวเข้ามาแย่งเราออกดีกว่า เราออกมาที่กว้างๆ โอ้ย เร็ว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 มีคูณสอง มีคูณสอง ไม่ทันจริงๆ เร็วมาก โอ้ยนี่ก็ไม่ทัน ดูดิ มีตัวตายอยู่ตรงนี้กินสักหน่อยก็ยังดีนะ เฮ้ยคูณห้า โอ้ยยังไม่ได้ ไปดีไหมเนาะ คะแนนเราแค่แสนนิดๆเองนะ เฮ้ยเราไม่มีพลิกไวด้วยเอารีบรีบไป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  โอ้โอ้โอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย รีบไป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  เดี๋ยวเข้ามาอย่างนี้พลิกไวก็ไม่มีไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็กลับ อือหือมีตรงนี้อยู่อีกนะ โอ้โหตัวเล็ก อืมคิดอะไร คิดอะไร มันล้อมไม่ได้อ่ะคือมันมีตัวกั้นเยอะ อืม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  ทำอะไรตัวแดง ไปไม่ได้ คนสิบมาก็ไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้คะแนนเราไม่ขึ้นเลยนะ เก็บเล็กไว้เอาก่อน มันติดตัวแดงเนี่ย จะตายเอาก็เพราะนี่แหละ ไปหาไอเทมก่อนดีกว่า เพชรกล้วยอยู่ไหนนะ อุ้ย มันแหลกอีกแล้ว ไปได้ไหมนะ อุ้ยมีตัวตาย โอ้ยหวาน เออ โอ้ยนี่ไงพี่กล้วยมาแล้ว ก็จะล้อมตัวเขียวเนี่ย มันไปไม่ได้ มันติดยืดกระยือ โอ้ยมีตัวตายอีกแล้วอะ ไปถูกทางไหมเนี่ย กลับหลังกลับหลังกลับหลัง หมดยัง เร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่เหลือแล้ว เชียร์ล้อมข้าเหรอ อุ้ยข้างในตายอ่ะ กินไม่ได้ เอาพี่กล้วยก่อน จึ๊กคือ อุ้ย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 ตรงนั้นตายอยู่ ไปทางไหนดีทางนี้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไปทางนี้ อย่า ตายเพราะหนอนตัวเล็กอีกแล้ว แล้วโฆษณานี่ก็นะ หกแสน ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบแปดคะแนน และห้าสิบแปดเหรียญ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกการกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ